เอฟ Channel
ค่ะ
มหาเฮงมวลซืน
ครับผมเนาะ
จากช่องใดเนี่ยคนสามสี่อันหาหนึ่ง
ติดตามรับชมได้เลยเนาะปู
ที่ท่านรับชมได้เลยช่องมหาเฮงกับเจี๊ยบ Channel
ได้ทุกช่องทางครับ
ได้ทุก
เออ
ผมเนาะ
ช่องทางได้ทุกช่องทาง
จังว่าขาดช่วง
เดี๋ยวว่าขาดช่ว
พี่น้องเนาะ
งนี้บ่ใครได้ไปไส
ค่ะปู
ครับผม
เมื่อได้วันที่12ว่าจะไปฝนตก
โอ
เออผมก็ว่าอยู่
้
ฝนตกบนเนื้อทื่อเท่าอยู่
ฝนตกมันเท่าไม่ออกกันมาก็เลยว่ามันจืดมันเจียวบ่ต้องไปหรอกปู่ก็อีกอย่างหนึงก็ทั้งใจปู่ก็บ่อยากไป
โอ
ค่ะ
เพราะว่าคิด้ว่า
อืม
ได้มาแล้ว
อืม
ให้แล้วจังซี่
โอ้
ให้
นะ
อ
แล้ว
ให้แล้ว
ื
เด็ดคักแล้วเนาะปู
ม
เด็ดคักแล้วก็สิมีเพิ่มมาเนี่ยก็ตั้งแต่53มันล่ะ
อืมมาใจเหรอปูอันนี้
เอา
เอา53กับ538 เด้
โอ
ก็โตที่ปูคนมักเด้
เนี่ยเพ้ราะว่าเฮาแยกมาให้ปฏิวัติคือบ่แยกมาให้
อ่า
<coughs> เมื่อนั้นได้บอก510บ่
บ่ครับ
อัน510เป็นเลข3ตัวที่ไปขอน้ำหลวงพ่อท่านใจอยู่วัดโพชันสมฤดี
โอ
ข้าเจ้าว่า
้
อีเจตูนั่นละ
อืม
อีพอมาผ่านนังพี่มาหาลูกเนี่ยเด้อสิพาไปขอผู้ใดไปขอไม่นี่สิได้3ตัวเลยมันว่าเนาะ
อ่า โอ้ผู้มหัน
บ่อันเจ้าหลวงพ่อท่านใจ
โอ้ครับผม
อยู่ทั้งหอปราสาทสูงพุ่นละทั้งเป็นหลวงพ่อสมฤดี
ครับ
อยู่ข้างกลางกันผู้ใดไปขอก็ได้3ตัวได้3ตัวได้3ตัวว่าซั่นอีพ่อว่าซั่นว่าน่ะ
โอ
ผู้น่าก็ไปจับปิงปองนี่คือกัน
้ โอ้ครับผม
<coughs> ก็ไปจับปิงปองจับได้เลข5เลข1เลข 0ก็เลยเป็น510นั่นแหละที่โตมาเพิ่มของผู้นาคเนี่ยตัวโค้งสุดท้ายปู่นาคที่มีอยู่แค่นี้
ครับ ครับ
ก็มี53
อ่า
83
ครับผม
07 08แล้วก็510มีอยู่ซ้ำนี่
อันใดก็จะปูหาสาม
อืม
53
อ่า
8 38 07 08 07 08แล้วก็ไปขอน้ำหลวงพ่อท่านใจ510แล้วผู้ใดมากก็จัดขัดกับพันคือว่านั่นละ
ครับผม
แต่ว่าเขาก็ว่าเลข10มันออกยากเนาะ
โอ
อะไรอยู่ออกนะเขาก็ไปพิจารณาเอาว่า
้ อืม
05 15ไปซั่นตัวปู่นาคก็บ่มักเอาลงแล้วเพราะว่า
อืม
มักหลายคือเลข38เนี่ยกับ53นี่แล้ว
อันนี้พูดไปเมื่อใดก่อนนี่อ่ะ510นี่
ออกจากแม่ฮันนี่มา
ไปไป โอ
โอ้
อ้อกจากแม่ฮันนี่มาสี่กลับพอดีทางผ่านเสลภูมิ
ทางผ่าน
ครับ
ทางผ่านเสลภูมิตูมันก็เลยโทรรัดว่ามากินข้าวน้ำลูกสะก้อนลูกมันเนาะมันไปอยู่ก็อยู่ผู้เดียวมันเนาะ
ครับผม
จ้า
<coughs> อยู่ผู้เดียวมันก็เลยว่าไปลูกสิพาไปเอาว่าซั่นว่านั่นน่ะเอาอยู่หมองนี้นี่ผู้ใดมาก็ได้3ตัวได้3ตัวขอกับหลวงพ่อท่านใจว่าซั่นว่าน่ะ
อืม
เออ
ก็ขึ้นไปพุ่นละก็ไปมือจี้หน้าผากเนื้อมือหลวงพ่อท่านใจมันสี่จังซี่เนาะมันว่า
ครับผม
ค่ะ
จี้หน้าผากอธิษฐานเราก็เอาเด้อให้ลูกได้สร้างซอยหรือวางสิให้ลูกได้สร้างซอยถ้ามันออกมากอะ มีหน่อยเวลาก็จะไปซอยท่านพระอาจารย์เพิ่นนั่นละ
ค่ะ
ได้510ก็คิดอยู่ในใจอยู่เด้
อืม
อืม
มันออกยากนะ10หลอนหลอนมาปีละเทื่อเนี่ยว่าซั่นแหละ
510
เออ
10หลอนหลอนมาปีละเทื่อเนี่ยมันออกยากเฮ็ดจังได๋ยากก็แต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ที่ไว้ละหาใบ
โอ้
โอ้
กูปวดมาตั้งคุณแล้ว
ซื้อไว้หาเอาซื้อไว้ได้เก็บเพราะไปยัง
เออ เข้าไป
ออกบ่ออกก็สั่งเขาซื้อมันก็พอไปขอเพิ่นเด้
เข้าไปขอเพิ่นเนาะ
ไปคว้ามาแล้วเนาะปู
เอาไปขอเพิ่นเนาะก็ต้องซื้อไว้ก่อนถ้าเกิดออกมาเลขท้าย3ตัว510เนี่ยจังได๋น่ะ
อ่า
เออ
อืม
5ใบก็45
โ
โอ้
ก็20,000
เออ
เออ
ก็สิบ่ได้ไปทำบุญซอยเพิ่นอยู่บ่
อื
อืม
ก็เลยวางเสียเลยว่าเอาแล้วแต่อีพอเด้อขันจากใส่ลูกสร้างซอยกันนั่นอธิษฐานนั่นละ
ม
จ้า
ซึ่งแม่ครู่ก็ไปจับก็ได้10นี่เขา
แม่ครู่ 10
โอ
เออ
โอ้
มันก็ได้ตัวเดียวกันก็เลยว่าเออเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
้ โอ้แม่ครู่กัน 10
อ่าอ่า
เออแม่ครู่ก็ได้10
เออ
เออก็เลยว่าเอาพอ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 ก็เลยวางสิบ่อยากให้เราจับหลายก็หัน
ครับผม
มาจับหลายไปหลายดิ
อ่า
คือโบราณพระว่าน่ะไป10วัดได้10ตัวดิ
แมนครับ
คนคนเดียวเนี่ยบ่คือจังสุเจ้าเด้สุเจ้าเป็นแอดมินน่ะ
อ่า เออ
แต่ว่าผู้เขาเป็นอาจารย์บ่ได้เฮ้ยเอาอีแล้วผู้นาคร้อยโต
<laughs>
ผู้นาคร้อยโตอีแล้วบ่เอาบ่นี่เบิ่งขนาดลูกศิษย์ลูกหาว่าพ่อไปทำไม้จอกอีเนี่ยเขาบ่มีพ่อลายังสิไป
เออ โอ
จ้า
เขาอยากได้อยู่แต่ว่า
้
อืม
ปู่นาคจะชอบไปสมมติคันไปวัดปู่แห่มันบ่ปู่นาคก็จะวัดปู่แห่คือจบ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ไปทำไม้จอกปู่นาคก็ถ้าทำไม้จอกคือจบมึงสินะ
ครับผม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นทางผ่านในซื้อที่จริงแล้วบ่อยากไปจับดอก
อืม
อืม
แต่ว่านางตู
เออ
อีพอมาหลดอีพอสิได้ตัวใดอยู่เพิ่นก็สร้างแต่ว่าตัวนี้ผู้ใดมาได้รถ
อืม
แต่บังเอิญว่าเมื่อนั้นจับมาแล้ว
เออ
เลขห้าน้อย
ครับผม
แตกโอ้
แตก
อืม
ถึง10ถึง50ยังน่ะเขาเจ้ากับพากันได้กันอยู่ดอกซุ้มเขาเจ้าอยู่หันเนาะซุ้มเขาเจ้าอยู่ในวัดน่ะซุ้มสร้างวัดสร้างมาซุ้มเขาเจ้าหันแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปสนใจเพราะว่า
อืม โอ้ จับแล้วก็จับ
เฮาก็เป็นแค่ไปทางผ่านคือจับให้ซื้อ
อืม
ก็เลยไปซื้อตลอตเตอรี่ทิมไว้นั่นล่ะ5ใบกันออกมา510คำมันออกข้างบนก็มันถือบัตถุก็สิได้อยู่รางวัลที่1น่ะนะ
อ่า
แต่คำมันถือแต่2อัน3ตัวท้าย510นั่นก็สิแจมแหมมคือเก่าตัว
<laughs>
เพราะว่าเฮาบ่เล่นใต้ดินเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเฮาซื้อแต่
สนับสนุนรัฐบาล
รุ่นรัฐบาลอย่างเดียวก็เลยบอกพี่บอกน้องว่าตอนนี้เลขปู่นาครวมลงจอบนแล้วนั่นน่ะ
ลงจอแล้ว
ลงจอได้แก่510
อ่า ครับผม
ค่ะ
538เลข3ตัวแล้วก็
อืม
838แม่นบ่
ครับผม
บัดนี้ปู่นาคก็ตัดมาให้53 38 07 08มีซ้ำนั่น
อืม
แล้วก็510นั่นมีซ้ำนั่นพี่น้องเพราะปู่นาคบอกที่จริงแล้วนี่ ถ้าบ่มีซุ้มนี่มานี่ก็สิมีแต่ซุ้มนี่ซ้ำนี่แหละ53กับ38นี่แหละ
โอ้
ความในใจนี่เนี่ย
ครับผม
แต่ว่าต้องบอกให้ฟังเบิดเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
แต่ว่าให้ฟังเบิดปฏิว่า
อ่า
บ่มี DNA
<laughs>
บ่ได้เพราะปู่นาคเป็นคนที่ทำอะไรมีหลักฐานนะ
อืม
อันออกมาแล้วอยู่ในบ่ได้อยู่ในม้วนนี่ก็แสดงว่าปู่นาคสอบผ่านอีก
ครับผม
อืม
เพราะไปยังให้แล้ว ให้แล้ว
อย่าเบิ่งซื่อๆคือหัวขาแล้วเนาะปูเนาะ
ความคิด นั่นแหละที่จริงเห็นบอกว่าเลขตัวสุดท้ายกูสิไปเอายุทธรรมไม้จอกแล้วสุดแล้วยังหาง
อืม
อ
ประทัดตรงเดียว
ื
มันบ่สนใจเลื่อนนะ
ม อืม
งวดนี้คือกันนี่
เป็นยังไงปูแบบนี้หมด
งวดนี้เป็นบ่จากสนใจเลขตัวอื่น
อ่ะมันอยู่นี่
อ่า
มันแต่เลข53กับ38เนี่ย
อ่า
มันอยู่ซ้ำนี่
กา
อันนี้มาต่อหัวพอดีเนาะปูเนาะ
ครับผม
ต่องวดเลย
อืม
53นี่
วันที่3เนาะ
ค่ะปู
วันที่3วันที่3ปูไปเอาก็ปล่อยแต่วันที่3ผู้เด้
อ่าเรียน
ปล่อยแต่วันที่3 <coughs> ส่วนเลข53ก็สิมั่นใจที่538อีกนี่เอาฟังนะคันที่ว่าไม่ใช่หลายตัวเด้
ครับ ครับผม
ค่ะปูพิจารณาดูเอา
นอนฝัน
หือ
ฝันว่าคนพระเลยละ
ครับ
เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
แม่น
มีคนมาบอก
อืม
จะไปเล่นหลายตัวหลายนะเลขเนี่ย
ครับผม
เป็นขั้นเขียว
มาเล่นหลายตัวหยังมันส่ำนั้นมันสิบอกหยังมึงก็ไปซื้อ653มันก็แล้วตัว
โอ้
ของตัวเก่าตัวนี้ปูของหา
บ่รู้จัก แต่ว่าเพิ่นมาบอก653ก็เลยมั่นใจ53หลายสิเด้เนาะเอาบ่ได้เอาเลข6ใส่นำเพราะว่าเลข53มันมีอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เลยเอาลงไว้เนี่ย
653นี่มันคู่บอกก่อนปูอยู่
บ่รู้จักนำเด้อ
เพราะว่าเทียบว่ามันเปิดไปอีกนานนึงดูมหาเฮง โอ้มันมาบอกว่า6นั่นอีหลีโอ้ว่าแม่น638โอ้บ่แม่นคู่638
อ๋อ653หรือว่าซั่น
อันนี้653
ปู่นาคบ่ได้ไปเอาตัว3ตัวใส่เพราะเลข53เพราะมันมีอยู่แล้ว
653
เลข53ของเขามันมีอยู่แล้วนะแต่ว่าผู้ใดมากกะเล่นไปเด้อ เลข3ตัว2ตัวเพราะมันมีอยู่แล้ว
ครับผม
นั่นละ
หรือว่าอาจจะมาเลขท้ายสามตัว
อันนี้ก็บ่รู้จักแต่ว่าถามว่าปู่นาคไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อีกแล้ว
โอ้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าซื้อบ่ได้ได้ใบเดียว ไปหาบนตลาดมีใบเดียว
แต่ว่าท้ายมันสิเป็น53
53
อันนี้คือฝันเนาะ
อันนี้คือฝันเพราะฝันเหมือนพากันว่ามันจะไปซื้อหยังก็หลายตัวแท้เพิ่นว่าเนาะมันก็ไปซื้อ653มาเท่านั้นตัวเอ้าก็มาจังซี่เนาะวันนี้เนาะก็เลยบ่ปากดอก ก็เลยบอกไปคูดบอกกับไปคูดหลังยามมื้อเช้ามาก็เลยได้ไปซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้ใบหนึ่งพอมีใบเดียว
แล้วใบหนึ่ง
เหลือใบเดียว653นะแต่ว่า53มันหลายอยู่
โอ้
ต่อสามตัวนี่คือ
สามตัวมันมีใบเดียวก็เลยเอาใบเดียวละที่ถือก็ถือบ่ถือแล้วก็แล้วแต่เพราะว่าเฮาก็ซื้อไว้เพราะว่าขันเขามาวางสิแหละปู่นาคสิเป็นคนจังซี่
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยฝันดอกมันฝันก็จื้อความฝันบ่ได้ แต่ว่ามีมื้อนั้นละมื้อวันพระนั่นละ สิไปซื้ออย่างไรตัวแท้ฮะดันไปหาซื้อแต่แม่เลขมันสิออก653
เสียงผู้ชายบ่ปู
ผู้ชาย
โอ้
บ่ผู้หญิงดิ
นี่ว่าปู
ผู้ชาย653ก็เลยว่าห่วยเลข53กูมันก็เลขกูอยู่ตัวเนี่ยก็เลยวางสิเพียงแต่แค่ว่ามันผิดหลักอันข้างหน้าเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อันผิดหลักข้างหน้าเฮาก็เลยว่าบ่ไปเว้าหยังหลายก็เลยบ่อันนั้นหลาย
ค่ะ
ก็เลยเอาแต่ช่องปู่นาคก็ยังบ่ได้บอกเลยนี่
อันนี้บอกให้เป็นแนวทาง
บอกให้เป็นแนวทางซื่อๆเพราะว่าปู่นาคเอาลงของเจ้าของคือ53เท่านั้น
โอ้เม็ดเดียวด้วย
เม็ดเดียว
นิดเดียวเท่านั้น
หรือว่าผู้ใดอาจจะมัก653
อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องคันมักสามตัวก็เอาหกใส่ก็ได้เด้อหรือสิเอาแปดใส่คือปู่นาคก็ได้ได้มันวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่นี่นะปู่นาคว่าบ่มันบ่มา53มันก็ต้องมา83
อืม
38นี่ละมันจะอยู่นี่สองตัวนี่ละความคิดน่ะนะ
ครับผม
ก็เลยว่าเขาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะที่จริงถ้ามันมี653 5ใบอยากได้5ใบเด้เก็บ
ได้ห้าใบ
อยากได้5ใบเด้มาหาเฮงแต่ว่า
ครับผม
ไปแล้วนี่ใบเดียวเบิดหนองหานน่ะนะ เบิดหนอง
ได้รับชมอยู่เพื่อหาได้
ผู้ใดหาได้ก็ดีใจนะเด้อเพราะว่าปู่นาคไปหาเบิดแล้วอำเภอหนองหานมี653อยู่ใบเดียวก็เลยได้ใบเดียวนอกจากหันแล้วเบิดเกลี้ยงแต่ว่าใบเดียวเขามันมาอีหลีกะ
เนาะ
ห่วยแล้วย้อนอยู่ที่ร้านทำก็ได้
ตึมบ่ได้แต่ปู่
ก็สิมีปู่พญานาคก็บอกไง ขึ้นเจ้าเทิงก็สิย้ายอีพ่ออีแม่ไปเกิ่งกลางนี่บัดเนี่ย ย้ายปู่ศรีโทย่าศรีโทมาไว้กลาง แล้วก็สิเฮ็ดน้ำรอบพุ้นแหล้ว แล้วก็สิเฮ็ดพญานาคตัวใหญ่สูงๆ พ่นน้ำอยู่พุ้นอีก ความคิดน่ะ ขอให้ถืกเถอะ ขอให้ถืกเถอะ ก็ยังว่า
โอ้
ถ้าว่าถืกก็ว่าถืกว่าจะได้บ่ปู่นาค บ่ไปใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ได้มาถึงแล้วก็พี่สิสร้างอยู่นี่ละ
ค่ะ
ครับผม
อยู่ได้นี่ละ เพราะเป็นหยัง สร้างช่วงกำลังเฮาแข็งแรงอยู่เนี่ย
ครับ
อันเขาป้อนข้าวลานมันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้
<laughs>
อันเขาป้อนข้าวไปมาแล้วบ่สะดวกแล้วเขาเฮ็ดหยังบ่ได้ อันละมีเท่านั้น มีเรื่องฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้กะ มีอยู่แค่ 53
ครับ
38 07 08 แล้วก็ 510 เลขสามตัวพี่น้องมักก็คือจังหวัดน่ะ 653 น่ะก็แล้วแต่ หรือ 838 หยังก็แล้วแต่พี่น้องไปพิจารณาเอาเด้อ เพราะว่าปู่นาคงวดนี้มีแต่คนถามว่า คือบ่ไปหาอีพ่อกุดแห่
โอ้
เพิ่นอยากให้ไป พอไปยามไหนเลขมันออกยามนั้น คันไปหันปั๊บว่าถ้านักไปนั่งปล่อยนะ <laughs> ก็ถ้าไปบ่ได้เลขดอกอยู่เนี่ย บ่มีเลขหยัง แต่ว่าคันไปฮอดพุ้นมากได้โลด มันเป็นซั่นน่ะ
โอ้
แต่ว่าคันสิไปอีหลี คือสิมีแนวมาบอกเขานี่แหม
ค่ะ
เพิ่นสิบอกโลดว่า ไปหาแน่ ไปจังซี่ เฮาจังค่อยได้ไป
จ้ะ
อันนี้เขาเจ้าบอกไป เฮาก็ยังบ่ได้ไป ว่าแสดงว่าเฮาก็ได้มาแต่พุ้นแล้วนะ ความคิดน่ะ
มันมาแล้วเนาะ
มันมาแล้วก็เลยว่าเอาบ่ไป เลขมันออกล่างตัวเดียว มันออกบนตัวเดียวเท่านั้นละ คืออยู่ในใจ อันไปหันนั่น เอฟซี หรือพี่น้องบางไปก็เอาไปอีกแล้วบาดเนี่ย เอาไปแล้ว บ่เลยบ่อยากไปเฮ็ดจังซั่น
ครับผม
ความรู้สึกกันนะ แต่ว่าคันสิได้อีหลีนี่ ย่างไปหาอีพ่อเนี่ย อยู่ภูอายตนะเนี่ย เขามีรูปหลวงพ่อไพบูลย์เฮาอยู่หั่นเนาะ สิเห็นสิฮู้ไปโลด
จ้ะ
ไปสิไปปั๊บของเพิ่นโลด เบิ่งว่าเลขงวดนี้ เนี่ย 510 เนี่ย ที่เห็นอยู่สบายอีพ่อ 15 น่ะ มันสิออกมาบ่น่ะ มันจะมี 015 ไหม นั่นแหละ สิอยู่ส่ำนั้นล่ะ
ตัวนี้เนาะ
นั่นล่ะ ก็เลยว่ามันตรงกันหลายอย่างไง เฮาก็เว้าไปหลายบ่ได้ ก็เลยว่าเอาแล้วแต่อีพ่อเด้อ คันพิจารณา คันบ่อยากให้ลูกอายคน บ่อยาก อันนั้นต่องวด งวดที่ 8 กะให้มันเปโลด ดึกอยู่ในหั่นล่ะ
18 พอดีตัวนี้ 8 สิมาอีกบ่ปู่
แต่ว่านั่นล่ะ งวดที่ 8
ครับ
งวดนี้จะเป็นงวดที่ 8 ดันให้ฮอดงวดที่ 9 เด้ออีพ่อเด้อ คันฮอดเก้างวดแล้วกะค่อยดันให้ฮอด 11 มันสิเป็นจังซั่นเด้ มันสิมีคีย์ตามตำราเพิ่นน่ะนะ ถ้าได้ 5 แล้วก็ให้ได้ 7 คันได้ 7 ได้ให้ได้ 9 คันได้ 9 แล้วได้ให้ได้ 11 11 แล้วขึ้น 13 13 นี่มันผ่านยาก
โอ้
งวดที่ 13 นี่บ่ว่าอาจารย์ใด
ครับผม
แต่ว่าส่วนมากคนมันสิดันฮอดเก้างวดเนี่ยมันยากมาก
ยากครับ
ยากมาก ถ้า 7 งวดต่อกันคือปู่นาคนี่ก็ว่ายากละ
<laughs>
แต่ว่าปู่นาคก็ผ่านมาแล้วเจ็ดงวดน่ะ เบิ่งว่างวดที่ 8 นี่มันจะผ่านไหม ถ้าผ่านก็ปู่นาคก็สิได้เตรียมของไปหาอีแม่พุ้นตัว
โอ้
ถึงสิไปร้องเพลงพร้อมตัว ถึงสิมีหางเครื่องฟ้อนพุ้นน่ะ หางเครื่องนี่ซุมไม่ออกอีกแล้ว
เออ
รถก็สิแห่นำคนไปหลายคันอยู่ ซุมเขาเจ้ามาเมื่อวานนี่ก็ได้
ไปมาเตรียมแล้วทีมงาน
เตรียมแล้ว มา 38 ล่าง 38 บนนี่ยังกะสร้างมึงอยู่ในนี่นี่ เตรียมตัวโลด เตรียมตัวไปอย่างเดียว
เออ
เตรียมตัวไปอย่างเดียวก็เลยว่า โอ้ สาธุ อีแม่ฮันนี่เอ้ย คันจะให้ลูกเต้าไปลำหม่องลำทำเพลงให้ นะ ไปเฮ็ดม่วนๆ ให้กะ ให้ออกมาทั้งสามตัวเด้อ 838 เป็นจังซั่นนะ
ครับผม
หรือ 538 เป็นจังซั่นนะ สิได้ทันที แต่ 53 นี่ลูกบ่ไปเด้ เพราะว่าเป็นหยังมันเลขของเขาอยู่พี้
ครับ
แต่ถ้า 3883 หรือ 0708 อ่ะ โอเค ก็ถือว่าเฮาได้ไปหาเพิ่นเพราะว่าเฮาไปจับอยู่หั่น
ค่ะ
ไปเฮ็ดอยู่หั่น ผู้ใดก็ว่าถ้า โอ้ สาธุให้ได้ไปอีหลี <laughs> ถ้าได้ไปอีหลีคือสิม่วนซะเด้อเนี่ย เพราะว่าบ่ พอโทบ่อีหลีปู่นาคบ่สิไปหาเฮ็ดจังซั่นดิ
ค่ะ
เฮ็ดอยู่งวดหนึ่งจำได้เนาะ งวดนั้นเนาะ งวด 45 ออกแล้วก็ไปฟ้อนอยู่วัดป่าบุรพารามนั่น
ครับ
บอกเลข 17 ตัวเดียวนั่นน่ะ ล่างน่ะ อันนั้นละ ให้ได้เฮ็ดจังซั่นอีกเด้ออีแม่เด้อ ได้เฮ็ดจังซั่นอีกแน่
เอารอติดตามเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะ ถ้าติดตามมื้ออื่นนี่ล่ะ 4 โมงแลงแล้วฮู้จักกันโลด คือมื้อคืนนี่ล่ะ ปู่นาคบ่ได้นอนบ่ได้หลับเนี่ยก็ย้อนในรุ่นนี่ล่ะ
โอ้ย รุ่นคือกันอีก รุ่นอยู่ตลอด
รุ่นอยู่ตลอด มื้อคืนนี่ก็รุ่นสุดท้ายแล้วก็ผ่านไปด้วยดี
อ๋อ ครับผม
สุดท้ายก็ผ่านไป มื้ออื่นก็คือสิผ่านไปด้วยดี
ครับผม
รุ่นอีก รุ่นอีก สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต
ค่ะ
ดีๆ ไปเบิดซุนั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้ กะอำนาจบารมีสิ่งใดๆ ในสากลโลกเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ กะให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุง อีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงทั้งหลาย เฮาเฮ็ดนำทำตามสิ่งใดที่ผิดกฎหมายทำโลด แล้วพี่น้องให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมาดปรารถนาเด้อ 4 โมงแลงค่อยๆ มื้ออื่นเฮาก็มาชโยชโย โห่หิ้วไปนำกัน 38835335 เด้อ สาธุ
สาธุครับผม